ยืดออกทางซ้ายสิบครั้ง นับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ยืดออกทางขวาสิบครั้ง นับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
นั่งย่อ สิบวิ นับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ยกไหล่สิบครั้ง ทำ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองระวังหยุด แน่นอก สิบยก ตาม
หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองระวังหยุด เดินยกเข่า ห้ายก นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม
ดังๆหน่อยล่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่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 
หนึ่งสองระวังหยุด
พวกเราขอจบการเต้นเพียงเท่านี้ สามสี่ ขอบคุณครับ